สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาชมยางรถไถขนาด แปดขีดสิบแปด นะครับ ที่ในร้านมีจำหน่ายนะมีทั้งหมดอยู่ หก ยี่ห้อเลยนะครับ หกยี่ห้อที่ไปที่มาอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ยางรถไถ แปดขีดสิบแปด นะครับ แล้วก็ จะแบ่งนะครับเป็นแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ติดรถนะครับ ที่ติดในรถที่ขายในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ติดรถที่ขายอยู่เมืองนอกนะครับ แล้วก็กลุ่มยางอีกเกรดราคาหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ติดรถแต่ว่าเป็นในราคาที่ประหยัดนะครับ ในโซนนี้มีอยู่สองยี่ห้อนะครับ มาเริ่มแต่ตั้งแต่ยี่ห้อแรกเลยนะครับ ก็คือดันลอปนะครับ ดันลอปก็เป็นยาง ญี่ปุ่นนะครับ เป็นยางญี่ปุ่นผลิตในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าทำดันลอปปีนี้ก็น่าจะปลายปีนี้นะครับ ก็จะเลิกผลิตนะครับ เลิกผลิตในประเทศในประเทศไทยแล้วนะครับ เลิกลายผลิตไป ดันลอปก็จะเป็นยางที่ติดรถ ด้วยนะครับ ติดรถไถคูโบต้ายันมานะเท่าที่เห็นนะครับที่ขายในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวพามาชมเนื้อยางต่างๆนะครับ ดันลอปก็เนื้อยางก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดีเลยนะ เพราะว่า เป็นเทคโนโลยีญี่ปุ่นนะครับที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบ top โรงงานผู้ผลิตยักษ์ใหญ่นะครับหนึ่งในสิบห้าของโลกนะครับ ดันลอปก็ถือว่าอยู่อันดับที่ห้าของโลกเลยนะครับ สำหรับมูลค่ายอดขายของโรงงานผู้ผลิตนะครับ ผลิตโดยโรงงานซูมิโตโมรับเบอร์นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเลิกไปแล้วนะครับสำหรับดันลอป ก็อาจจะกลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับสำหรับในประเทศไทยนะครับ มาในส่วนอีกยี่ห้อต่อมานะเป็นของ บี เค ที นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ชนกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ บี เค ที ก็ถือว่าเป็นยางที่ ผลิต ยางพวกรถไถรถ ตักรถเกรดโดยเฉพาะนะครับ เป็นสายนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ในส่วนของดันลอปก็จะมีหลากหลายนะครับ ทั้งรถยนต์ด้วยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆก็มีนะครับ ส่วน บี เค ที ก็ถือว่าน่าจะเป็นโรงงานที่ top ประมาณ ยี่สิบห้า ของโลกนะครับ มูลค่าของโรงงานยอดขายทั่วโลกนะครับ บี เค ที เดี๋ยวพามาชมเนื้อยางนะครับ บี เค ที ก็หลายๆท่านนะครับที่ใช้รถไถยี่ห้อจอห์นเดียนะครับ หรือว่าอาจจะนิวฮอลแลนด์นะครับ ก็อาจจะเห็นนะครับที่ติด บี เค ที มากับรถนะครับ บี เค ที ก็เป็นยาง Make in India นะครับ Make in India น่าจะจะเป็นโรงงานอันดับที่สามในอินเดียนะครับ มูลค่ายอดขาย top หนึ่งในสามของอินเดียนะครับ ติด น่าจะเป็นอันดับสามนะณตอนนี้นะอันดับสามในอินเดีย บี เค ที นะครับ เนื้อยางก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดีเลยนะครับ ดันลอปก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง Make in India นะครับสำหรับ บี เค ที Make in India ส่วน Dunlop Make in Thailand นะครับญี่ปุ่นผลิตไทยนะครับ อินเดียก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีเกษตร เยอะมากนะครับเยอะกว่าไทยประมาณถ้าประชากรนะครับก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสามเท่านะครับของไทยนะครับก็คือ ประมาณน่าจะพัน หนึ่งพันแปดร้อยล้านคนประมาณนี้นะครับเยอะมากนะครับประชากรของอินเดียนะครับ ต่อมานะครับตลาดเกษตรก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ หลายๆยี่ห้อก็จะไปผลิตที่อินเดียกันเยอะนะครับเพราะว่าเกษตรเยอะประเทศใหญ่ด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโอตานินะครับ โอตานิก็จะเป็นยางของไทยแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโอตานินะครับ โอตานิก็จะเห็นนะครับที่ติดมากับรถไถ น่าจะเห็นคูโบต้านะครับที่เห็นติดมากับรถนะครับ โอตานิแปดขีดสิบแปด น่าจะเป็นตัวขายเลยนะครับตัว F อ่า เอฟ สามสาม นะครับตัวติดรถนะครับ ชมเนื้อยาง อันนี้ก็เป็นยางไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโอตานิ อันนี้ก็ในส่วนที่เห็นติดรถในประเทศไทยนะก็จะมีอยู่สามตัวนี้นะครับ ดันลอป บี เค ที โอตานินะครับราคานะครับราคาก็จะใกล้ๆกันนะครับไม่หนีกันมากนะครับสำหรับสามตัวนี้นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นอพอลโลนะครับอพอลโลอพอลโลก็จะเป็นยาง อ่าอินเดียครับนำเข้าจากอินเดียเป็นยางที่ติดรถเหมือนกันนะครับแต่ว่าติดรถที่ขายในเมืองนอกนะครับไม่ได้ติดรถที่เข้ามาจำหน่ายในไทยนะครับอพอลโลก็เป็นยางอันดับหนึ่งในอินเดียครับมูลค่าใหญ่ที่สุดในอินเดียนะครับ ก็จะมาคล้ายๆกันเหมือนกับ บี เค ที นะครับ แต่ว่าอินเดียอพอลโลนะครับก็จะผลิตหลากหลายนะผลิตทั้ง รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนะครับผลิตเยอะๆนะครับโรงงานก็เลยมีขนาดใหญ่นะครับ พวกนี้ก็จุดแหลงราคาใกล้ๆกันครับทั้งสี่ตัวนี้เลยนะครับ ราคาใกล้กันดันลอป ดันลอป บี เค ที โอตานิอพอลโลนะครับ พวกนี้ราคาใกล้ๆกันส่วนนะครับในกลุ่มที่ราคาประหยัดนะครับก็จะมีของ กินโตะนะครับที่เราเอามาจำหน่ายนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ราคาไม่แพงนะครับราคาถูกนะครับ ท่านไหนที่ตั้งงบไว้ไม่เยอะนะครับ ก็ จะมีกินโตะแล้วก็ ของโปรทอนิกนะครับตัวนี้เลยราคาดีมากนะครับ โปรทอนิกกับกินโตะนะครับ ในร้านนะครับของเราก็สรุปนะครับก็จะมีจำหน่ายอยู่ หกตัวนะครับหกยี่ห้อนะครับที่มีจำหน่ายพร้อมเสิร์ฟทันทีนะครับยางรถไถแปดขีดสิบแปด อ่ะเดี๋ยวพามาชม ลูกค้าบางท่านก็จะชอบให้ร้านไปนับดอกยางนะก็จะนับให้ดูนะครับ อ่ะก็นับมาแล้วนะครับก็จะเป็นดันลอปนะครับดันลอปก็จะมีสิบสี่ดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับสิบสี่ดอก อ่าของ บี เค ที ก็สิบสี่ดอกนะครับ โอตานิก็สิบสี่ดอกนะครับ อ่าส่วนอพอลโลมีสิบห้าดอกนะครับ อ่าคินโตะสิบสี่ดอกนะครับ โปรโทนิกสิบสี่ดอกนะครับ ก็จะมีอพอลโลนะครับค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่าเพื่อนนะครับอยู่สิบห้าดอกนะครับ มี ดอกยางเยอะกว่าเพื่อนนะครับสำหรับอพอลโลนะครับ ท่านไหนที่สนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่ประมุขการยางสองห้าสามสองนะครับเรามี ยางรถไถเกือบทุกยี่เกือบทุกขนาดนะครับ ทุกขนาดเลยเรามีสต็อกพร้อมเสิร์ฟให้ทันทีนะครับ เดี๋ยวพามาชมโดยรวมนะครับ